ซัมซุงสวัสดีค่ะ นางสาว Manita Ngoypootorn ค่ะ ประจำอยู่ร้านชิชาคอมพิวเตอร์เชียงใหม่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Samsung Galaxy Z Flip 4 ค่ะ สำหรับอาชีพที่มาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คืออาชีพแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าแม่ค้าขายของออนไลน์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ ถ่ายภาพรีวิวสินค้าต่างๆ ค่ะ วันนี้ก็นำ Z Flip 4 มาด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็เล็กน่ารักแล้วก็กระทัดรัดค่ะ เหมาะกับการพกพาใส่กระเป๋านะคะ ไปนั่นไปนี่นะคะได้ง่ายค่ะต่อแม่ค้าขายออนไลน์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดเนาะอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะคะ กล้องหลังนะคะก็จะมีเลนส์วายแล้วก็เลนส์ ultra wide ค่ะ มี OIS กันสั่นนะคะ สามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ไม่สั่นไหวนะคะ แล้วก็โฟกัสได้ดีค่ะ แล้วเวลาแม่ค้านะคะอาจจะมีการไปรีวิวสินค้านะคะ นอกสถานที่อย่างกลางคืนอย่างนี้นะคะ เราก็มี Nightography ให้นะคะ สามารถถ่ายภาพละเอียดแล้วก็คมชัดอีกด้วยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะคะ ก็ยังมีโหมด Quick Shot นะคะ สามารถถ่ายภาพจากตัวจอด้านนอกได้เลยนะคะ เพียงกด 2 ครั้งนะคะ ก็สามารถเปิดกล้องได้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็ยังสามารถเช็คการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ตอบกลับข้อความจากหน้าจอเล็กได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดจอใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็สำหรับแม่ค้าที่ไปไหนคนเดียวเนาะ อาจจะมีการถ่ายภาพรีวิวชุดนะคะ เราก็สามารถนะคะกดที่กล้องนะคะ แล้วก็ตั้งแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยค่ะ แล้วก็ใช้ hand ใช้มือของเรานะคะ กดถ่ายภาพได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินไปกดที่มือถือเองเลยนะคะ สามารถพับนะคะได้มากนะคะถึง 200,000 ครั้งภายใน 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ ก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 100 ครั้งเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าทำมาจากวัสดุที่เป็นกระจก Gorilla Glass Victus Plus ค่ะ ตัวนี้แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อาจจะไปรีวิวสินค้านอกสถานที่ อาจจะมีฝนตกละอองน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ กันน้ำนะคะ IPX8 ค่ะ กันน้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตรนาน 30 นาทีเลยนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ CPU นะคะที่เร็วแรงลื่นอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ค่ะ แม่ค้าขายออนไลน์นะคะ ก็อาจจะมีการตอบแชทในหลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า LINE นะคะ ก็สามารถสลับแอปไปมาได้อย่างลื่นไหลค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะอึดมากค่ะ ให้มาถึง 3,700 มิลลิแอมป์เลยนะคะ แล้วก็ยังรองรับชาร์จเร็วที่ 25 วัตต์อีกด้วยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Z Flip 4 วันนี้นะคะ ก็รับฟรีไปเลยนะคะ Samsung Care Plus นะคะมูลค่า 7,990 บาทนะคะ ฟรี 1 ปีนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้สิทธิ์เก่าแลกใหม่นะคะ เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกสูงสุด 5,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ